ตั้งสติ สูดยา
มึงทำไมมันติดตรงนี้อีกแล้ววะ
ปสดประสาทแดก
หลังจากที่ได้แบบเข้ามาฝึกงานที่ ZaiStudio เนี่ยครับระหว่างที่ฝึกงานอยู่บางครั้งก็ได้เห็นพวกพี่แบบพี่เนะหัวร้อนหรือว่าแบบพี่นกหรือว่าพี่ฟีอะไรเงี้ยแบบมีอารมณ์ร้อนผมก็แบบอยากสอบถามพี่ๆเกี่ยวกับเรื่องประมาณนี้ครับผมเริ่มเลยแล้วกันว่า เคยมีเหตุการณ์อะไรที่ทำให้พี่หัวร้อนไหมครับ
ด้วยความที่เราใช้ Engine ของ Unity เนาะเราไม่ได้ทำ Engine เองดังนั้นบางทีมันมีบั๊กที่มาจาก 1 Unity 2 Graphic Driver 3 ตัว OS เองบางทีแม่งรันแบบแต่ละที่ไม่เหมือนกันแล้วเราต้องดูว่าแบบมันมีปัญหาตรงไหนบ้างแล้วจะแบบไปเซ็งตอนหลังก็ตรงที่ว่าแบบเฮ้ยแม่งใกล้ deadline แล้วอะทำไมมันติดตรงนี้อีกแล้ววะถ้าเร่งจะเครียดมากแต่ถ้ายังพอมีเวลาจะยังชิลๆอยู่จะยังขำๆได้อยู่
พี่ยอมรับว่าพี่อาจจะจุดเดือดต่ำเวลาเจอปัญหาที่มันแบบไม่สมเหตุสมผลเกิดขึ้นมาพี่ก็จะแบบว่าทำไมวะ <laughs> ทำไมมันต้องเป็นอย่างนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วยิ่งปัญหาไหนที่มันแบบไม่ควรเกิดขึ้นมากๆแล้วมันเกิดขึ้นบ่อยๆซ้ำๆพี่ก็จะมีอาการปสดประสาทแดก <laughs> โอเคมันเป็น
ประสาทแดก
react ที่มันขึ้นมาแป๊บเดียวอะ
พี่สุดยาก่อน แต่ก็นะ ถ้าพี่ตั้งสติแล้วพี่คงแบบ stun ไปก่อน ถ้าโปรแกรมเมอร์มันต้องเริ่มคิดได้ว่า bug มันน่าจะเกิดตรงไหน มันต้องเริ่มวิเคราะห์แล้วว่าเพราะอะไรสาเหตุจากไหน พอคิดได้ปุ๊บโอเคมา ตั้งสติกลับไปดูโค้ดตัวเอง เห็น log แล้วนี่ เห็น error แล้ว กลับไปดูโค้ดมันน่าจะเกิดจากตรงนี้นะ โอเคเห็นละ แก้
พี่ได้เรียนรู้อะไรจากมันบ้างไหมครับ
เวลารับโปรเจกต์มารู้สึกว่าปัญหามันเกิดเราก็แก้ไขก็รับมืออะถ้าทีมเราร่วมด้วยช่วยกันพร้อมใจกันแก้พี่รู้สึกแบบมันกลายเป็น challenge ที่ท้าทายคนในทีมอะพี่กลับรู้สึกสนุกกับปัญหาที่เข้ามาด้วยซ้ำเวลาที่เจอปัญหาแล้วพี่รับมือด้วยอารมณ์นิ่งๆอะ เวลามันทำได้เรารู้สึกเฮ้ยเราเจ๋งว่ะ
บทเรียนทุกๆครั้งที่พี่เจอปัญหาพี่จะมองตัวเองก่อนเสมอว่าตัวเองทำอะไรผิดพลาดบ้างพอพี่รู้ว่าพี่ทำผิดพลาดตรงนี้ปุ๊บพี่ไปมองคนอื่นต่อคนอื่นเขาพลาดอะไรไปวะเขาพลาดที่เขาเสียเวลาไม่ยอม test พี่พลาดที่ยังไม่ละเอียดพอเพื่อไม่ให้เวลามันเสียไปเปล่าๆเพราะเวลาเรามันเอากลับคืนมาไม่ได้
ผมเป็น dev วิธีแก้ปัญหาของ dev ก็คือดูว่าปัญหามันอะไรก็แก้มันก็คือมันมี result ที่ชัดเจนอยู่แล้วว่าเราอยากได้ result แบบนี้ก็หาวิธีทำให้มันได้ result แบบนั้นนะแต่ว่าถ้าจะมีปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็ บางที art ส่งไฟล์มาแล้วมันไม่ได้ตั้งชื่อบางทีไม่ตั้งชื่อ layer บางทีตั้งชื่อ layer มาแต่ว่ามี1กับ2ต้องใช้อันไหน1หรือ2ถ้าเจออย่างเงี้ยผมก็จะตีกลับไปให้ art พี่ใส่มาอย่างนี้ส่งมาใหม่
ปัญหาที่พี่เคยเจอที่คิดว่าหนักสุดเนี่ยเป็นยังไงเหรอครับ
เกมแจม 48 ชั่วโมง เป็นทีมพี่ที่เป็นโปรแกรมเมอร์ 4 คน ต่างคนต่างทำ แต่ปัญหาก็คือ มันมีคนวางกับดัก อันนั้นอะคือแบบหา bug กันอยู่4 ชั่วโมง แกกับเพื่อนสองคน โอเค แกอ่ะฉันจะใช้งานได้ละ สุดท้ายทัก message ไปหาเพื่อน มึงรู้ไหมมึงทำให้กูเจ็บปวดขนาดไหน เพื่อนก็บอกขอโทษครับ แต่ เกมเกือบแบบไม่เสร็จ สุดท้ายแล้วก็เฮฮา
ปกติแล้วปัญหาที่ผมเจอและเครียดจริงๆ คือกดดันด้านเวลามากกว่า อย่างเช่นแบบเฮ้ยไอเนี้ยมันต้องส่ง deadline มาอยู่เท่านี้ แต่ยังติด bug ติดไอ้นี่หรือติดไอ้นี่ ปัญหาอีก type หนึ่งที่ผมรู้สึกว่าจะเครียดกับมันก็คือเวลาไปลองอะไรใหม่แล้วมันมี deadline เพราะว่าผมไม่สามารถคาดการณ์ได้ว่าผมจะทำเสร็จเมื่อไหร่เลย เพราะมันเป็นของใหม่ที่ผมไม่เคยใช้มาก่อน แต่บางทีมันต้องใช้
ส่วนใหญ่ปัญหาที่เจอแล้วทำให้รู้สึกว่ามันหนักใจจริงๆก็คือปัญหาเรื่องคน ที่ทำให้หัวร้อนจริงๆก็คือคนที่ไม่คุย คนที่มีอะไรแล้วไม่บอกกันอะคือไม่พอใจแล้วมีพฤติกรรมที่แย่ๆตามมา โดยที่ไม่คุยกับเราอะอันนั้นแหละพี่รู้สึกหนักใจ ก็อยากแนะนำอีกฝ่ายว่า คือมีอะไรไม่สบายใจอะ ควรคุยกันตั้งแต่เริ่มต้นในการทำงาน สุดท้ายอะพี่มองว่า เราโฟกัสที่ผลลัพธ์ดีกว่า เราจะส่งต่อยังไงบ้าง ให้ไม่มีใครเสียผลประโยชน์มากไปกว่านี้คืออยากให้มัน win-win ทั้งสองฝ่าย
มันอาจจะมีปัญหาอะไรแบบเนี้ยเข้ามาอีก พี่คิดว่าพี่มีวิธีการรับมือกับสิ่งที่อาจจะมาในอนาคตอย่างนี้ยังไงบ้างเหรอครับ
ถ้าคนแปลกๆผมไม่ห่วงครับผมมั่นใจเจ้าของ มั่นใจว่าเจ้าของอ่ะจะไม่เอาคนแปลกๆเข้ามาแน่นอน ถ้าเกิดคนแปลกๆอ่ะแปลกจนทำงานไม่ได้จริงๆอ่ะยังไงเราก็ต้องบอกหัวหน้าอยู่แล้วว่าพี่คนเนี้ยทำงานไม่ได้ทำงานกับผมไม่ได้ดูแล้ว มีปัญหาที่ผมหรือมีปัญหาที่เขา อาจจะต้องคุยกันหรือแบบจะมาชกกันสักทีหนึ่งอะไร <laughs> แก้ปัญหาด้วยกันอะไรแต่จริงๆผมไม่ชอบชกคนนะ
อย่างเกมเนี่ยต้องประเมินเวลาเผื่อ test ไว้ ยิ่งเป็นเกม multiplayer เกมออนไลน์ทั้งหลายอ่ะพี่มองว่ามันคิดแค่เวลาในการสร้างไม่ได้ มันต้องเผื่อเวลาในการตรวจสอบผลงานแบบเยอะๆเลยอ่ะ อันนี้ประสบการณ์ที่เคยเจอมานะ ส่วนใหญ่ single player มันค่อนข้างแก้ไขไม่ยากเท่าไหร่ยิ่งเกมที่มี mechanic feature อะไรไม่เยอะ แต่ว่าถ้าเป็นเกมออนไลน์อ่ะยังไงต้องประเมินเผื่อไว้เลยอ่ะ
พี่ต้องมีสติมากขึ้น up int หรือ luck ดีอะเอา luck ด้วยได้ไหมอะแบบโชคดีเจอคนคนดีๆอะ up เลยก็ได้นะพี่มันมีสติแล้วค่อยๆคิด พี่เชื่อว่าถ้ามีสติค่อยๆคิดคิดได้ ปัญหาไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ มันน่าจะแก้ไขได้ มันน่าจะมองเห็นทางดีกว่าเราจะมืดแปดด้านอย่างเงี้ย
ถ้าหากพี่ย้อนเวลากลับไปได้เนี่ย พี่มีอะไรอยากจะบอกกับคนที่มาทำให้แบบเราหัวร้อนหรือว่าเราที่อยู่กับสถานการณ์ที่เรากำลังหัวร้อนเงี้ยยังไงบ้างเหรอครับ
จะไม่ค่อยอะไรกับคนหัวร้อนถ้าเขาไม่ได้แบบด่าเราตรงๆ แต่ถ้าเขา insult เราตรงๆ อันนี้ไม่ได้ละไม่โอเค แต่ถ้าแบบเขา insult งานด่านู่นด่านี่ด่าไปเรื่อยอ่ะอันนั้นผมก็นั่งฟังส่วนมากเวลาเขาด่าเขาจะบอกว่าเจออะไรมาเกิดอะไรขึ้นสักพักเดี๋ยวหนึ่งมันก็จะมีแบบต้องแก้ยังไง
อันนี้คงเป็นมุมที่แบบว่าคนอื่นคงนึกไม่ถึงเนาะถ้าพี่พูดจาอะไรไม่ดีหรือทำอะไรที่มันผิดพลาดไปอ่ะกับคนที่เคยหัวร้อนไม่ว่าเขาจะหัวร้อนใส่พี่หรือพี่หัวร้อนใส่เขาก็ตามอ่ะพี่อยากขอโทษไม่ได้ตั้งใจจะทำให้ใครเสียใจใดๆทั้งสิ้นส่วนใหญ่คือเวลาพี่ทำงานพี่อยากได้งานเท่านั้น
ทำไมคุณไม่ test คุณมีเวลาอยู่นะ1 อาทิตย์ตรงนั้นทำไมคุณไม่ test ฉันเป็น dev ที่รอ bug จากคุณ ฉันพร้อมรับพร้อมแก้ bug จากคุณแล้วทำไมคุณไม่ test Why กลับไปตบหัวนึกสักหนึ่งรอบตบหัวน่าจะไม่พอ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับประสบการณ์หัวร้อนของพี่ๆ ZaiStudio ที่เรามาแชร์กันในวันนี้ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ เวลาเจอปัญหาหรือว่าเจองานหรือว่าเจอคนแปลกๆเนี่ย เพื่อนๆมีวิธีการรับมืออย่างไรกันบ้าง หรือว่าถ้าเพื่อนๆมีอะไรอยากแชร์เกี่ยวกับประสบการณ์เหล่านี้ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ZaiStudio กันด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมติดตาม ZaiStudio กันไปนานๆด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ